ค่ะวันนี้เรามารวมตัวกันนะคะ เพื่อขอเรียกร้องให้สบคนะคะ ปลดล็อกอาชีพนักดนตรีให้เรากลับมาทำงานได้เป็นตามปกติค่ะ เพราะเราไม่ใช่แค่อาชีพนักดนตรีนะคะ เรามีอาชีพที่เป็น side job ที่เป็นแดนเซอร์นะคะ เป็น sound engineer เป็นช่างเทคนิคต่างๆ ที่ทำงานเกี่ยวกับเครื่องเสียงและดนตรีต่างๆนะคะ ที่ได้รับผลกระทบมากมายค่ะ รายงานเนี่ยคร่าวๆเนี่ยประมาณ 100,000 คนนะคะ แล้วถึงกับ 100,000 ครอบครัวที่ลำบากเกี่ยวกับที่ต้องหยุดงานไปนะคะ ถึง 3 เดือนนะคะ 3 รอบบินนะคะ ที่เราต้องแบกภาระค่าใช้จ่ายโดยมีรายได้0 บาทค่ะ ซึ่งเราลำบากมาก ตอนนี้เนี่ยได้หลายท่านได้รับเงินเยียวยานะคะ แต่ว่ามันไม่เพียงพอแก่การค่าใช้จ่ายนะคะ เราสามารถ ทำตามที่สบค request ได้นะคะ เช่น นักดนตรีใส่ face shield หรือว่าแมสนะคะ หรือว่าหน้าเวทีเนี่ยเราจะสามารถขึงฟิล์มเพื่อจะกันนักดนตรี กับตัวลูกค้าเนี่ยให้ห่างกัน เราก็สามารถทำได้ค่ะ เพราะว่าอันนี้เราก็ให้ความร่วมมือเต็มที่นะคะ เราแค่อยากกลับมาทำงาน เพราะว่าตอนนี้ทุกอย่างปลดล็อกหมดแล้วนะคะเคอร์ฟิวก็ไม่มีแล้ว แต่เราเนี่ยยังไม่ได้กลับมาทำงานแทบจะเป็นอาชีพเดียวเลยที่ ตอนนี้ไม่สามารถทำรายได้ให้ตัวเองได้ วันที่ 1 กรกฎาคมที่จะถึงนี้จะเป็นรอบบินที่ 4 ที่เราจะต้องรับผิดชอบค่าใช้จ่าย ภายในบ้านด้วยตัวเอง ถ้าสมมุติว่าใน 7 วันนี้เราไม่มีรายได้เลยเนี่ย วันที่ 1 กรกฎาคมเราไม่มีเงิน จ่ายแน่นอนค่ะ ทางร้านผู้ประกอบการก็อาจจะต้องให้ พนักงานใส่ face shield ใส่ถุงมือ มีเจลล้างมือ แล้วอาจจะต้องมีโต๊ะที่ห่างกันเพียงมากพอที่จะเป็น มาตรการ social distancing ได้นะคะ อันนี้เราก็ยินดีให้ความร่วมมือเต็มที่ คนที่เข้ามาเที่ยวก็การเข้ามาก็จะมีการตรวจเช็คอุณหภูมิแน่นอนค่ะ แล้วก็มีการล้างมือด้วยเจลบ่อยๆนะคะ แล้วก็อยู่ห่างกัน อาจจะต้องแบบห้ามกัน ไม่ต้องใช้แก้วร่วมกันหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็สามารถทำได้ เราทำตามได้ทั้งหมดค่ะ เพียงแค่เราของานเราคืนนะคะ ให้เราได้กลับมาทำงานตามปกติ เพื่อเราจะได้ดูแลครอบครัวของเราค่ะ